ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเอาเพื่อนๆคลิปนี้มาดู หลักร้อยแล้วนะเพื่อนนะ งวดที่ผ่านมาก็หลักร้อยเข้า หลักสิบของเราก็มีเข้าเป็นบางสูตรเพื่อนๆก็ไปผิดตรงที่ว่าคู่คี่งวดที่ผ่านมาอ่ะตามต่อเพื่อนตามต่อ อ่ามันคงเป็นของเราสักวัน คงเป็นของเราสักวันเพื่อนๆอ่ะก่อนเข้าดูแนวทางเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือน ครับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ หลักร้อยเราไม่ผิดนะเพื่อนนะหลักร้อยเราจับได้ตัวเดียว หาหลักร้อยได้ตัวเดียว แต่หลักสิบเราหลักสิบหลักหน่วยเราเดินผิดเพราะว่าผิดคู่คี่เพื่อนผิดคู่คี่ ตามต่อเพื่อนตามต่อ เอา สูตรยาวๆไปก่อนเพื่อนๆเอาสูตร สูตรนี้สี่สิบสี่สิบแปดสี่สิบเก้างวดนี้ละถ้าเกิดเข้านั้นเพื่อนนะหลักร้อย หลักร้อยสูตรยาวๆที่ว่าผมทำยื่นขึ้นไปข้างบนอีกที่หนึ่งกันเพื่อนแบบนี้เอาแค่นี้พอข้างบนไม่ต้องไปดูละของเก่า สูตรเดียวผมจะขึ้นมาก่อนเพื่อน อ่ะ เข้ายาวนั้นเพื่อนสูตรนี้ยังไม่ผิดงวดที่ผ่านมาก็เข้าผมเลื่อนไปเลยไม่อยากให้ มันยาว ถ่ายยาวมันโหลดช้าเพื่อนของเก่าอยู่แล้วมันเข้าไหม นี่เราหลักร้อย ดูว่าหลักร้อยงวดนี้จะได้อะไรเพื่อน งวดที่ผ่านมาได้ตัวเดียว เข้าแต่หลักร้อยงวดนี้งวดที่ผ่านมา นี่ตัวที่เข้านั้นเพื่อนนะ พวกนี้โดนตัดออกไปหมดที่ผมบอกว่าโดนตัดไปหมด เหลือตัวเดียวฟันหลักร้อยได้ตัวเดียว อ่ะงวดนี้ได้เจ็ด เจ็ดบวกสาม เป็นศูนย์ศูนย์บวกสามบวกสามบวกตัวแทน บวกสอง บวกหนึ่งเป็นสอง บวกสามเป็นห้านั่นเพื่อนนะ สูตรนี้ยาวๆสี่สิบแปดงวดสี่สิบเก้างวด จะถึงสี่สิบเก้าไหม แล้วทีนี้ ผมจะสูตรนี้มัน ดูสองสูตรไปก่อนนะเพื่อนนะ ดูสองสูตร สูตรนี้มันโซนสามสูตรอยู่ในหน้าเดียวกัน หลักร้อยหนึ่งในสามมันเพื่อนหลักร้อยหนึ่งในสาม ดูสองสูตรไปก่อนเพื่อนค่อยไปดูตัว อีกสูตรหนึ่งแล้วก็ชนไปเลย นี่เข้ามา สองสูตรนี้เข้ามาตลอดนั้นเพื่อนว่ามีสูตรฝั่งขวามือต้องต้องปรับงวดที่ออก สี่ห้าสาม ปรับไปตัวหนึ่ง นี่สูตรนี้นี่ เข้า เข้าทุกงวดเพื่อนๆนี่ งวดนี้ผ่านมาผมดูแต่ผมไม่ได้เอามาเพื่อนดูผมดูแนวทางเขาเสร็จแล้วทีนี้ก็ งวดนี้มาให้ดูอีก แล้วก็ว่างวดนี้เลขสี่เข้างวดก่อนงวดนะ สี่ห้า นี่เข้า แล้วงวดถัดมาก็ เจ็ดเข้า เจ็ดเข้า อ่านี่สองสูตรอ่าไปดู งวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาผมดูผมผมดูคนเดียวก็ก็ ก็ถือว่า ดูแล้วดีแล้วก็ให้เพื่อนไปเลยหลักร้อยได้ตัวเดียว งวดที่ผ่านมาดินสอ กา สี่ สี่เจ็ดแปด สี่เจ็ดแปดหลักร้อยเรา ได้ ได้ อ่ะมาดูงวดนี้เพื่อนนี่เพื่อนดูไว้ผม จดไว้หมดแล้วล่ะเพื่อน อ่ะจดได้หมดแล้วเพื่อนก็อยากดูอยากแต่ละสองสูตรชนนี่ก็เพื่อนเอาไป เดี๋ยวค่อยไปดูไอ้นั่นอีกทีนึงเพื่อนจะ แคปสองสูตรนี้ไว้ก็เอาไปนี่อีกทีนึงก็แล้วแต่เพื่อนเอา แคปเลยจะแคปก็แคปเลยแล้วก็สองสูตรนี้เดินยังไม่ผิดแต่อีกสูตรนึงต้องปรับ งวดที่ออกสี่ห้าสามเพื่อนไม่เข้าก็เลยมาปรับปรับแล้วก็เข้าเข้าทุกงวดเลยทีนี้ อ่ะลองดูเพื่อนว่างวดต่อไปจะเข้าอีกไหม จะเลื่อนขึ้นไปแล้วก็เอาลงมาอีกรอบนึง นี่ดูสูตรฝั่งนี้อีกสูตรเดียวแล้วก็ตัวชน ไปพร้อมกันเลย โอ้ย อ่า ตัวชนมาเรื่อยนะเพื่อนนะมา ไปจนถึง งวดนั้นเลยไปเลย นี่มาถึงงวดนี้เพื่อนนี่ ตัวนี้ต้องปรับถ้าไม่ปรับไม่เข้านี่มาเข้าตัว ตัวรองนี่มาเข้าตัวรองอยู่ตัวชนตัวเด่นนี่ไม่ไม่ไม่มีในจำนวนตัวชนนั้นเพื่อนนะนี่คือตัวชนนี่คือผลออกที่ว่า สูตรนี้มานี่อีกทีหนึ่ง นี่ ต้องปรับนี่ถ้าไม่ปรับตัวนี้ไม่เข้าผมก็เลยมาปรับแล้วมาดูแนวทางของงวดที่ผ่านมาผมถึงมาฟันหลักร้อยได้ตัวเดียว เจ็ดเข้า งวดที่ งวดที่ผ่านมาผมถึงฟันหลักร้อยได้ตัวเดียวเพื่อนว่างวดนี้มันจะได้กี่ตัว อ่ะ ถ้ากับว่างวดสี่หนึ่งถ้าไม่ปรับนั้นเพื่อนนะมาตัวแทนผมก็เลยมาปรับสีแดงนี่ปรับลงมาเหมือนกันทุกงวดเลยที่นี่ ปรับเสร็จแล้วมางวดนี้ก็คงตัวชนก็ได้แค่นี้เรียกว่าตัวชนนั้นเพื่อนนะ ตัวนี้เลขสี่ ตัว นี้เข้าหลังจากปรับแล้วตัวนี้เข้า ไม่ได้ใช้ตัวแทนไม่ใช้ตัวตัวตัวรองไม่ได้ใช้เลย หลังจากปรับแล้วไม่รู้ว่างวดต่อไปจะเป็นยังไงแต่ ถ้ามันเป็นไม่ผิดพลาดกันทุกงวดนั้นเพื่อนนะตัวชนสามสูตรมันจะได้อยู่แค่นี้ ตัวชนสามสูตรได้แค่นี้ แล้วที่นี่ ผมชนทั้งหมดสี่สูตรให้เพื่อนไป ผมชนหลักร้อยให้เพื่อนไปสี่สูตร เนี่ยสี่สูตรที่ดูเมื่อกี้เนี่ยเพื่อนสูตรแรก สูตรแรกมันขึ้นต้นด้วยอะไรผมก็จำไม่ได้เดี๋ยวก่อน สูตรแรกขึ้นต้นด้วยเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์สามหก หกหนึ่งสองห้า ตัวสูตรล่าง สูตรล่างนี่สูตรที่ดูก่อนเพื่อนแล้วก็สามสูตรนี่อยู่ด้วยกันนี่ เสร็จแล้ว ตัวสีแดงนี่คือเขาไม่มาไม่มาร้อยนั่นเพื่อนนะตัวสีแดงนี่คือเขาไม่มาร้อยผมทำตัว ที่ว่าสูตรที่เขาไม่มาหลักร้อยผมก็เลยเอามาให้เพื่อนเลยตัดไปเลยทีเดียวเลยไม่ต้องมามาดู ตัวนั้นอีกทีนึงไม่ต้องมาดูตัว ดับหลักร้อยอีกทีนึงเท่ากับว่าเลขเก้าโดนตัดไปเลขแปดโดนตัดไปมันไม่มันก็สูตรมันก็อยู่ข้างล่างอยู่แล้ว ขึ้นมาเลขสองนี่ไม่มีไม่มีถือว่าเลขสองก็ยัง ยังไม่ดับหลักร้อยนั้นเพื่อนนะ มันก็ยังเป็นตัวรองอยู่ เสร็จแล้วเลขห้านี่โดนตัดไป เลขห้านี่โดนตัดไปเพราะว่าไม่มาหลักร้อยก็ผมก็กากบาทออกไป เสร็จแล้ว ที่เหลือหลักร้อยที่จะมาหลักร้อยได้ก็เริ่มตั้งแต่ ตัวนี้แหละเพื่อน ตัวนี้เป็นรองเลขสองเป็นรองพวกนี้เด่น มันก็จะเด่นได้แค่หนึ่งสองสามสี่ มีสี่ตัวเด่นแล้วก็ตัวรองคือเลขห้าไอ้เลขสอง เพื่อนจะเอาตัวไหนก็เอา แล้ว หลักร้อยของเราได้ตัวเดียวนั้นเพื่อนนะงวดนี้นะได้ตัวเดียว แล้วก็ค่อยดูคลิป สรุปเราอีกทีนึงเพื่อนนะหลักร้อยเราได้ตัวเดียวนั้นเพื่อนนะ ผมทำแล้วหลักร้อยได้ตัวเดียวงวดนี้ คอยดูแต่มันนี่มันเป็นคลิปแรกผมก็ยังไม่ให้เพื่อนดูว่าเราก็เอาไปสี่ตัวไปก่อน ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ห้าสำรองไปเท่ากับว่าหลักร้อยมันจะเหลือตัวเดียวเพื่อนอยู่นี่ มันมีตัวตัดอีกตัวหนึ่งแล้วก็ มันเป็นคลิปแรกมันยังเหลืออีกตั้งสิบกว่าวัน ก็เอาหลักร้อยไปทุก สี่ตัวห้าตัวรองอีกตัวหนึ่งไป เท่ากับว่า เด่น ศูนย์หนึ่งหกเจ็ด สองก็ยังไม่ดับหลักร้อยนั้นเพื่อนนะที่ดับก็เขาเรียก ตัวนี้เด่นก็จริงแต่มันเด่นเด่นติดดับมันก็เหลืออยู่แค่ห้าตัว หนึ่งสองสามสี่ห้าเป็นตัวรองนั้นเพื่อนนะเท่ากับว่า หลักร้อยของเราห้าตัวจะเหลือแค่ตัวเดียวเอาคอยดูเพื่อนคลิปสรุปเราอีกทีนึงนั้นเพื่อนนะ คอยดู อ่ะ ว่าสูตรของเราเข้าหลายสูตรนะเพื่อนแต่ที่นี่มันมาเสียตรงที่ว่าคู่ขี้หลักร้อยหลักเอ้ยหลักสิบ หลักสิบหลักหน่วย งวดที่ผ่านมา ไม่เข้า แต่งวดนี้ หลักหน่วยของเรา สูตรที่ว่าผมว่า เอาไว้สำหรับกลุ่มไว้ วี ไอ พี เพื่อน หลักหน่วยน่าจะน่าจะกลับมาเดินแล้วงวดนี้ ถ้ากับว่างวดที่ผ่านมาเขาเดินผิดคู่ขี้เดินผิด หลักหน่วยงวดนี้ก็น่าจะกลับมาเดินแล้วอ่ะคอยติดตามเพื่อนๆอ่ะท้ายสุดสุดท้ายก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมมาติดตาม หลักสิบหลักอะไรของเราเข้าหลายสูตรแต่ที่นี่มันถ้าจะเอาตัวเดียวมันก็ผิดพลาดอย่างว่านั้นเพื่อน อ่ะคอยดู ตัดสินใจอีกทีนึงเพื่อนๆอยู่นี่มันมีอยู่หลักร้อยมีอยู่สี่ตัวรองตัวหนึ่ง แต่เด่นๆมันมีเหลือเหลือตัวเดียวอยู่นี่หลักร้อย เหลืออยู่ตัวเดียวหลักร้อยเรางวดนี้ที่ผมจะจับให้เพื่อนไปแล้วผมจะคอยตัดออกไปที่รัดนี่ไป อ่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมมาติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนั้นเพื่อนนะ ครับสวัสดีครับ